สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ หกโมงห้าสิบห้าละ กลับสู่สภาวะปกติ ตื่นเช้ามาลูกก็กึกกักกึกกัก <laughs> ทำอาหารให้ลูก ให้แม่ <laughs> กาแฟ อ้าว กาแฟไม่มีช้อนไอ้นี่ อืม แม่ก็เลยไม่ต้องลุกจากที่นอน <laughs> อืม ข้าวผัดกับไข่ เขามีข้าวเย็นเหลือ อร่อย <laughs> เขาบอกพรุ่งนี้ เอาวันนี้ต้องเข้าเมือง จะไปทำ เอานาฬิกาไปทำ <laughs> เขาบอกเขาขาดนาฬิกาไม่ได้ <laughs> ต้องไปทำแถวตลาดเมืองใหม่ <laughs> เอาใจแล้ว เอาที่เธอชอบ <laughs> เอาที่เธอสบายใจ อืม อร่อย กาแฟค่ะ แต่ว่าไป ไปล้างแผล พยาบาลนั้นปรากฏแห้งๆ อีน้องเจี๊ยบมันบอกป้าว่า แผลอันป้าเป็นหนองไอ้วะ จ้าเป็น น้องเจี๊ยบมันว่าไปเลย <laughs> มันไปหันป้าสองสามวันแล้ว มาหาว่าแผลป้าเป็นหนอง <laughs> อ่า ชื่นใจ วันนี้ไม่ได้กินกาแฟผงเจ้า กินกาแฟ อ่า ดื่มกาแฟ ทรี in วัน อ่า ทรี in วัน กับ อินสแตนต์ <laughs> กาแฟผง อืม วันนี้ลูกย้ายครัวมานี่ละ หน้าบ้านนี่ละ ย้ายอีกแล้ว โอเคนะเจ้าพี่นะ พบกันยามสายๆนะ อืม บริการก็คืองานของเปิ้น ลูกบ่าว เป็นยะ บริการลูก จานก็ไม่ได้เก็บแหมซ้ำอะลูกอะ ด้วยความเคยชิน บริการคนอื่น เดี๋ยววันเสาร์นี้น้องเปิ้ลก็จะมาค่ะ เซอร์เอส แต่ว่าเซอร์เอสก็มาแล้วก็ปากันไปนั่งดื่มกาแฟที่ไหนมั้ง <laughs> พี่น้องมันนี้เขาก็ได้เปิ้งกัน เปิ้งกับไปกับเปิ้งกันมา พอน้องพลพุ่น <laughs> อร่อย ปิดเทอมน้องบอลลูนเปิ้นก็ จะปิกมาจังไม่ เปิ้นจะไปแม่แจ่มกันก้า จะไปม่านกันละ อยากให้ได้ไปตัวอยู่ <laughs> เมื่อละไม่ได้ไปแม่แจ่ม ข้าเจ้านี่จะ ไปแม่แจ่มอ่า มาเมื่อหลายปีละ เพราะอ้ายนะเจ้า อ้ายเปิ้นนั้นไปซื้อซื้อที่ซื้อบ้านอยู่ปุ้น เขาก็ไปเลย ไปแปลงบ้าน ไปแหมเตื้อไม้หายแสบหมด <laughs> ไม้หายแสบหมด <laughs> ดูล้ำ อืม อ้วนแน่แม่ ถึงลูกถึงแม่ บางทีเพิ่งก็ทำลูกอะทำอาหารให้ กลุ่มวชิราลัย กลุ่มนักฟุตบอลอย่างเงี้ยค่ะเวลาพวกไปแข่งใกล้ๆ โอ้แจ้งแล้วเฮ้ยข้างนอก บึ้นก่อนก็ออก เดี๋ยวลูกจะเจาะประตูห้องน้ำนี่ฮึ เดี๋ยวให้ไม้มาวันติดนี่ เอาประตูเอาโครงประตูออก อาจจะเอาออกข้างเดียวได้จ้ะ ตัดออกข้างเดียว ตรงบนมันต้องเอาออก หรือว่าอาจจะ เฉพาะต่อตังลุ่มที่ ข้างเดียวตังลุ่มที่ ล้อเข็นจะเข้าได้พอ พอ บ่เอาออกหมด อืม มันกำอิฐไว้ <coughs> แต่ว่าเพดานล่มลงมา ที่หน้าห้องพอดี ที่ประตูหลัง ประตูข้าง ที่หน้าห้อง <laughs> ค้างที่เดียวที่บ่ได้ทำ ในห้องเฮานี่ก็ทำหมดละ ห้องรับแขกก็ทำละ ค้างห้องน้ำกับ ตังนอกนะจ๊ะ โอเคเจ้าเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ บื้อเราก็ออกไปตังนอก <laughs> ลูกไปในเวียงมาก่อน โอเคค่ะสำหรับคลิป สวัสดีเจ้า <laughs> Happy Mommy <laughs> Happy Oma. <laughs>